ชาวโซเชียลถกสนั่นเจ้าสาวยิ้มให้แฟนเก่า ทางเจ้าบ่าวทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางดราม่า เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เว็บไซต์ หนึ่งหกสาม ดอท คอม เผยว่ามีประเด็นที่ถกเถียงกันบนโลกออนไลน์ของจีน ภายหลังจากมีชายหนุ่มรายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่เขาไปร่วมงานแต่งงานของผู้หญิงที่เป็นอดีตคนรัก และเขาก็ได้บันทึกภาพโมเมนต์ของเธอภายในงาน และในจังหวะหนึ่งเจ้าสาวก็ได้หันมายิ้มให้กับเขาด้วย และนั่นก็ทำให้เขารู้สึกปลื้มใจ ได้นำไปแชร์ลงในโซเชียลมีเดีย โดยระบุข้อความว่าผมเข้าใจคุณทุกอย่าง และสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้จะไม่มีวันเป็นของผมอีกต่อไป แม้ว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวจะเป็นโมเมนต์ความทรงจำเล็กๆน้อยๆของชายหนุ่ม และดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองจะจบลงด้วยดี เหลือไว้เพียงมิตรภาพ แต่ชาวโซเชียลหลายคนที่เห็นก็รู้สึกอึดอัดใจ ชี้ว่ามันดูไม่เหมาะสมเท่าไรนัก หลังจากนั้นไม่นานคลิปวิดีโอดังกล่าวก็ได้รับความสนใจอย่างมากมาย ชาวโซเชียลบางคนมองว่าเจ้าสาวเพียงแค่ยิ้มให้ตามมารยาทดูไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ บางก็บอกว่าเธอนั้นฝืนยิ้มให้อย่างไม่ค่อยเต็มใจ แต่ก็มีบางรายเถียงว่ารอยยิ้มของเธอนั้นเป็นรอยยิ้มที่ดูน่าสงสาร หรือเธอจะรู้สึกอะไรกับแฟนเก่าอยู่ ซึ่งหลังจากคลิปวิดีโอของเขาถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือด ทางเจ้าบ่าวคนรักคนปัจจุบันของเจ้าสาว ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยระบุว่าเธออยู่กับผมแล้ว ผมหวังว่าคุณจะเคารพตัวเองและเธอ ผมจะปกป้องเธอเองในชีวิตนี้ ขอบคุณที่ดูแลเธอมา จงปล่อยให้มันผ่านไปและอย่ากลับมาอีก